สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับผมจะทำการปลูกต้นสาวิตรีที่ผมได้ทำการ ผ่าแยกจากต้นแม่เมื่อเช้านี้นะครับ ซึ่งจะปลูก ไว้คร่าวๆก่อนนะครับเป็นต้นที่ยังคงเล็กอยู่นะครับ อนาคตต้นนี้คงจะได้เป็น ทรงคลาสสิก นะครับก็จะเป็น รากลีลาหน่อยนะครับตั้งแต่ส่วนนี้นะครับ ลงไปก็จะเป็นส่วนรากหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีส่วนลำต้น ก็คือช่วงนี้นะครับ ส่วนลำต้นก็จะมี ช่วงที่ เป็น ช่วงแยกนะครับช่วงแยกตรงนี้นะครับ ซึ่ง จะปลูกไว้ในกระถางก่อนนะครับ สักระยะหนึ่ง แล้วก็ถ้ามี โอกาสก็จะ ปลูกลงดินอีกครั้งนะครับเพื่อ เร่งการเจริญเติบโต ของรากแล้วก็ในส่วนอื่นๆด้วยนะครับ ซึ่งต้นสาวิตรีเนี่ยถ้าลงดินเนี่ยมันจะ โตเร็วมากนะครับ หลังจากนั้นก็จะได้ขุดกันอีกทีมาใส่ในกระถางก็ จะทำเป็น bonsai กันต่อไปนะครับ นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเรามาปลูกด้วยกันเลยครับผมถือว่าเป็นการปลูกยังไม่เป็นทางการนะครับก็ ปลูกไว้ให้มัน รอดก่อนก็แล้วกันนะครับเพราะว่ายังไงเราก็ยังไม่อยากทำให้มันเป็นทรงในตอนนี้นะครับ แต่ก็ต้องดูบ้างคร่าวๆนะครับต้องดูบ้าง เพื่อจะได้เวลาแก้ไขเนี่ยจะได้ไม่ต้องแก้ไขอะไรมากครับช่วงปลายๆนะครับถ้ามันมี การช้ำเกิดขึ้นนะครับก็ ทำการเก็บ ตัดส่วนนี้ออกเลยนะครับ เป็นการหาทรงคร่าวๆนะครับ ก็เป็นการปลูกไว้คร่าวๆก่อนนะครับเพราะว่ายังไงมันก็ยังทำทรงไม่ได้นะครับ ต้องรอให้มัน โตกว่านี้แล้วก็จะมีรากเยอะกว่านี้นะครับก็ค่อยคิดมาทำทรงกันอีกทีนะครับ ในส่วนที่เป็นกิ่งตรงนี้นะครับที่มีอยู่2กิ่งเนี่ย เราจะตัดก่อนก็ได้นะครับ ก็ ตัดก็ถือว่าดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะได้ออก กิ่งใหม่นะครับ แต่ว่าเวลาตัดเนี่ยเราก็ต้องคำนวณนะครับต้องคำนวณว่าเพราะว่าอนาคตอาจจะได้ใช้นะครับ เราก็ต้องหวังว่า กิ่งไหนอาจจะเป็นกิ่งที่1แล้วก็กิ่งไหนที่จะทำยอด นะครับวิธีการดูก็คือว่ามันจะมีกิ่งหนึ่งนะครับที่อยู่สูงกว่าเล็กน้อยนะครับแล้วก็ อยู่ต่ำกว่าเล็กน้อยนะครับซึ่ง เราจะตัดในส่วนที่มันต่ำกว่าเนี่ย ให้สั้นกว่า ในส่วนที่อยู่สูงกว่านะครับ ก็คือส่วนกิ่งนี้นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ไว้ก่อนนะครับ เผื่อไว้นะครับเผื่อไว้ก่อน ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กิ่งนี้นะครับมันจะอยู่สูงกว่านะครับสังเกตดู สังเกตดูตำแหน่งตรงนี้นะครับ มันจะอยู่สูงกว่า จากฐานของกิ่งนะครับกิ่งนี้จะอยู่สูงกว่านิดหนึ่งนะครับก็ กิ่งนี้ก็จะเป็นลำต้นต่อไปนะครับ ก็ตัดให้ สูงกว่านะครับตัดให้มันสูงกว่านิดหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืม คลุมถุงไว้นะครับคลุมถุง มันจะได้ ออกราก เร็วกว่า กับการที่เราไม่ได้คลุมถุงนะครับ ครับง่ายๆนะครับก็จะประมาณนี้นะครับวิธีการปลูกต้นใหม่ๆนะครับ ที่เพิ่งได้มานะครับหรือว่าเป็นต้นที่ ทำการขยายพันธุ์ใหม่ๆนะครับ ทำวิธีนี้จะทำให้ต้นไม้ของเรานั้น รอดเร็วกว่าเดิมนะครับ เมื่อทำการคลุมถุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ยกต้นนี้ไว้ไปวางไว้ในที่ร่มนะครับสัก อาทิตย์หนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็ค่อยๆขยับไปหาแสงแดดทีละนิดทีละน้อยนะครับ ก็ต้องหมั่นสังเกตนะครับว่ามี กิ่งออกมาหรือเปล่านะครับ ก็ต้องคอยสังเกตดูเรื่อยๆนะครับว่าต้นของเรานั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับบางที การที่เรารดน้ำเยอะเกินไปอาจจะทำให้รากมันเน่าได้นะครับบางทีอาจจะไม่พอน้ำนะครับก็ต้องคอยสังเกต นะครับ2 วันครั้งก็ยังดีนะครับ ครับผมก็เป็นการสาธิตให้ดูง่ายๆนะครับสำหรับต้นเมื่อเช้านี้ที่ผมได้ทำการแยกจากการผ่าจากต้นแม่นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมคลิปนี้ครับสวัสดีครับ